ใช่ค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ พามาแล้ววิวข้างทาง สลับสับเปลี่ยนกันนะคะแต่ละสีระหว่างสีแดงสีเหลืองสีเขียว
สีขาว
สีขาวสีม่วงสีชมพู ปนๆกันไปทุกคน สีแดงก็มาจากดอกหางนกยูงนะคะสีเหลืองก็ดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์ ส่วนสีขาวก็แล้วแต่ค่ะบางทีก็ เป็นดอก อะไรเลยนะอินทนิล อินทนิลแบบแรกบ้าง
อิน
อินทนิลนะคะแล้วก็ชมพูบางทีก็เป็นเฟื่องฟ้าอะไรประมาณนั้นนะคะ
เอา
นะบรรยากาศสองข้างทางระหว่าง
ร้อนแรง
ทางไปแก่งกระจานนะทุกคนคือถ้าแล้ววิวข้างทางแล้วทุกคนภาคใต้บ้านเราสดชื่นว่ามากเลย โอ้ โอ้สุดยอดมาก
เนี่ยตรงนี้เป็นที่เที่ยวแบบนี้มา
โอ้ตั้งแต่ตะเกียมานะตรงนี้นี่คือสีเขียวมากกว่าเพื่อนแล้ว แต่มันมีมันไอ้ดอกคูณนะทุกคนดอกคูณหรือราชพฤกษ์ที่ครูยะเห็นนะ บางต้นนี่คือไม่มีใบเลย หาใบไม่พบเลยทุกคนมีแต่ดอกดอกจริงๆนี่ ดอกสีเหลืองเต็มต้นสวยมากแต่บางทีมัน คือมันหยุดใต้โรไม่ได้จังหวะแค่รถตั้งแต่ทางผ่านได้ปะเนี่ยมันหยุดใต้โรไม่ได้นะเสียดาย เนี่ย
แบบมอง
เอานุ่มมองแล้วโอ้สวยมากเลยอะไรนี่ มองอะไรบ้าง โอ้ยดอกอะไรอะสวยมากเลยทุกคนดูแลสีเหลืองดูนี่แหละราชพฤกษ์ตอนนี้ แหละอัน โอ้ สุดยอดมากเอาตอนนี้ยังเห็นใบนะคะตอนนี้ยังมีใบตอนเด็กเด็กครูยะแค่พันไม่มีใบเลยทุกคน
อ๋อมัน
นี่ห้างนกยูงลาวมันปลูดังกันยังระวังรถนู้ <laughs> บาเล่ดอกไม้จนความกลางทิพโลตอนเดียวเรื่องลาว
ยางอยู่
ไม่ยางนกยูงห้างทิพโลโอ้มันสวยมากทุกคนนี่ก็อินดินลานะ
มาตุรกี
ถึง ข้างทางนะทุกคนข้างทาง แถวนี้นะ แถวนี้อาจจะเห็น ของโอ้ยนี่ดอกกุหลาบกินดิอุ้ยแหละสวย ตรงนี้นะทุกคนคือสองข้างทางเลยตอนนี้ครูยะอยู่ที่จังหวัด เพชรบุรีนะคะเพชรบุรีกำลังจะไปเขื่อนแก่งกระจาน คือสองข้างทางตรงนี้แตกต่างจากประจวบที่ให้เล่ก่อนหน้านี้นะประจวบก็จะมีเป็นสวนพลาวสวนพลาวที่เป็นของแบบริบๆเลยถึงพอแถวนี้นะทุกคนนี่ นั่นคือสวน วานหางจระเข้นะคะตอนนู้นแต่เถาเข่งทุกคน ต้นใหญ่มากนะแต่ละต้นนะวานหางจระเข้ คือเขาปลูกเป็นถงเลยอ่ะซึ่งก็มีการรดน้ำติดสปริงเกอร์เรียบร้อยนะทุกคน เออ ต้นใหญ่มากแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์ของมันไม้นะพันธุ์หางจระเข้ชนิดนึงไม้นะเพราะว่าเปลือกมันไม่ได้สีเขียวเหมือนแถวบ้านที่เราพบตัวไปทุกคนมันจะสีออกน้ำตาลแดงๆอมม่วงให้ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวตาเห็นในไหนว่าเราจะรอจะคิดดิ แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่ง หรือว่าพอที่ให้เล่ซุนมันเลยแล้ว <laughs> โอ้ยจังหวะมันได้จริงๆจังหวะมันได้ตรงนั้นมันเลยทางสายทางฟ้าหนูไม่ขายได้ แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่งนะเล่ซ่องข้างทางไปพลางๆก่อนพลางๆ ก่อนหน้านี้นะคะตัดสินใจว่าจะไปสวนผึ้งหรือว่าแก่งกระจานดีกำลังตัดสินใจอยู่แต่ก็เลยตัดสินใจได้ว่าคิดว่าไปแก่งกระจานก่อนเพราะมันเกี่ยวว่าถ้าว่าไปสวนผึ้งเราก็น่าจะถึงไปประมาณบ่าย 3บ่าย 4อ่ะซึ่ง เวลาที่ได้ที่เหลือมันก็จะน้อยเพราะฉะนั้นก็เลยว่าไปแก่งกระจานก่อนนะคะเราน่าจะถึงไปประมาณไม่ทันถึงบ่าย 2นะ ไม่ทันถึงบ่าย 2ก่อนน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเลยก็ถึงแล้วทุกคนแต่ตอนนี้พอใจเล่แปลง วานหางจระเข้กลายเป็นว่า ไม่พบแล้วล้าวันนี้ทุกคนเล่นะคะ รอก่อนรอก่อนเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวจะชะลอรถให้ เออเลสองข้างทางไปก่อนทุกคนหางนกยูงนะคะมันก็จะเป็นช่วงที่ว่า ดอกทำฐานล้นมันแล้วแล้วก็กลายเป็นโลงมากแล้วนะ คือถ้ามาก่อนหน้านี้สักประมาณ15 วัน 20 วันนะคิดว่าน่าจะเห็นดอกเยอะเลย แต่มันก็ยังมีต้นที่เป็นดอกเยอะยังลงเรื่อยได้เลยอยู่มั่งเลยนะเนี่ยมันเจ็บตอนนี้จนตอนนี้นี่นี่นี่นะทุกคน ก็ยังมีอยู่มั่งเลยนะแต่ส่วนใหญ่นี่คือมันจะเป็นลูกมันแล้วทุกคน อาจจะด้วยความที่มันร้อนนานเกินปีนี้นะคะเลงระยะยาว เลงต่อเนื่องกันยาวนานมาก โอ้สุดยอดทุกคนอ๋อเทียทุกคนแล้วมันซุนมันแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนครูยักษ์ยกเลย <laughs> เหมือนยกเลยทุกคนว่าไม่มีอะไรแล้ว เออถ้าไม่มีก็อย่าไปเล่มันนะ อร่อย ลำบากใหญ่ลำบากโตแล้ว ไม่มีเลยมาบ้าง
นี่น่าจะเป็นสิ่งเดียวนี่น้องเรา
สุดที่เลยฟังทรายเลยยางชุม บ้านยางชุมนี่ก็ได้ยินอยู่บ่อยนะคะบ้านนี้
มีเพื่อนมาแบบ
เพื่อนยางชุมใช่ไหมเออเคยได้ยินอยู่
ไปปั๊บแล้วนะจำไม่ได้เลย
โอ้เพื่อนมันสวยไหม ก็คือเพื่อนนะ มันก็สวยตามประสาเพื่อนโอ้ยนี่ตอนนี้หลาวทุกคนเลย นั้น โอ้ยเหลืองทั้งต้นเลย นับใบได้เลยนะคะว่ามี ไม่ถึง50ใบแน่นอนอันนี้บางโอ้ไม่ใช่ อันนี้ยานัดหรอก มาอย่าไปเลยนะทุกคนเออตอนนี้แล้วแล้วกันนั่น คงจะพลาดแล้วแล้วนะว่าไม่ได้เห็นแล้วโอเคนะคะแค่นี้ก่อน